ถ้าหากชื่นชอบเราหรืออยากจะช่วยสนับสนุนเรานะครับ สามารถกดสมัครสมาชิกได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะช่วยเลี้ยงน้ำ Level ไฟนะครับ หรือช่วยสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟให้กับ Level ไฟได้ด้วยนะครับผม ส่วนใครที่ไม่สะดวกในการสมัครสมาชิกช่องเนี่ย ก็ช่วยเรานะครับกดไลค์คลิปได้นะครับ แล้วก็กดคอมเมนต์ด้วยนะครับผม ก็จะทำให้คนอื่นๆเนี่ยเห็นคลิปเราได้มากขึ้นนะครับ จะทำให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาในไลฟ์เรามากขึ้นด้วยนะครับผมยังไงก็ช่วยๆกันหน่อยนะครับ อย่าลืมกันนะ
ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Level ไฟว์ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Megamonster นะครับ วันนี้เนี่ยเรื่องของคอนเทนต์หลักของเรานะครับก็จะมาพูดถึง Pokemon ตัวหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างที่จะขี้โกงเอามากๆนะครับ ซึ่งเราจะมาพูดถึงตัวละครนกวายนั่นเองนะครับหรือ Yveltal เนาะซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยหลังจากที่เล่นเกมนี้ได้มาเกือบจะ สอง เดือนแล้วนะครับ ตัวละครตัวนี้เองก็มาใน Blitz War ตั้งแต่ครั้งที่ สอง ตั้งแต่เกมเปิดเลยด้วยซ้ำเนาะก็ถือว่าออกมาค่อนข้างเร็วนะครับในเซิร์ฟเวอร์ของเอเชีย ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยหลังจากที่ผมได้เจอมันมานะครับในหลายต่อหลายครั้งในการต่อสู้หลายครั้งเนี่ยก็พูดได้ตามตรงว่าตัวมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งเกินไปขี้โกงเกินไปนะครับมันค่อนข้างที่จะแทบจะไม่มีตัวไหนที่จะต่อกรได้ใน patch ปัจจุบันที่ตัวละครของเซิร์ฟเราเนี่ยมาเลยด้วยซ้ำนะฮะตัวมันเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปย้อนดูคลิปนี้กันเลยละกันนะครับผมที่ผมจะเปิดให้ดูเนาะ คลิปนี้ก็จะเป็นการต่อสู้นะครับของทีมที่มีพลังใกล้เคียงกันนะครับระหว่างทีมที่มีนกวายแล้วก็ทีมที่ไม่มีนกวายตามปกติเนี่ยการ control ตัวเดียวที่ทำให้อีกฝ่ายติดแข็งหนึ่งตัวเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นเรื่องปกติเอามากๆนะครับสำหรับนกวายเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเนี่ยจะให้สังเกตไปทีละจุดนะครับที่มันจะต้องพบเจอที่ผมได้พบเจอแล้วก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะโกงจนเกินไปเลยเนาะ เมื่อถึงรอบนกวายนะครับก็จะเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ Special Attack รวมถึง Max เอช พี ด้วยนะครับดูดมาหนึ่ง stack ต่อหนึ่งตัวละครนะครับดูด สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าอีกฝ่ายมีทั้งหมด หก ตัวก็จะดูดมาเลย หก stack แล้วก็จะทำให้ตัวที่โดนดูดเนี่ยจะโดนลดไปเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตีหรือ Max เอช พี เองก็ตามเนาะจุดนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดแรกเลยนะครับที่ทำให้นกวายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะขี้โกงเอามากๆเนาะแล้วก็จุดที่สองนะครับเพื่อนๆอาจจะสังเกตเห็นแล้วว่าทุกๆครั้งที่ อ่าไม่ว่าจะเป็นตัวละครตัวอะไรตายก็ตามนะครับในการต่อสู้เนี่ยนกวายเองก็จะค่อยๆเพิ่ม max เอช พี ของมันไปเรื่อยๆเนาะอ่ะเพิ่ม max เอช พี ตามจำนวนตัวที่ตายไปนะครับจะเห็นบนหัวนกวายว่าตอนนี้เนี่ยจะมีการดูด stack max เอช พี ไปแล้วสี่ครั้งและยังมีในเรื่องของ buff ที่สามารถดูดเลือดได้นะครับเมื่อออกจากไข่นกวายเนี่ยสามารถกด ulti ได้เลยนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยถึงแม้ว่าในการต่อสู้นี้เนี่ยอาจจะติดแข็งแค่ตัวเดียวแต่ตามปกติเนี่ยมันติดแข็งบ่อยมากและติดแข็งทุกครั้งที่กด ultimate เลยด้วยซ้ำนะฮะบางทีก็ติดสามติดสี่บางทีก็มีติดห้าหรือติดทั้งทีมเลยด้วยซ้ำนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่สองที่ถือว่านกวายเนี่ยค่อนข้างที่จะขี้โกงเอามากๆและยังมีการโจมตีที่สามารถเบิ้ล turn ได้หลังจากกด ulti และทำให้อีกฝ่ายตายด้วยนะครับทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยหากปั้นมันเยอะมากนะครับผมมันแทบจะแบกทีมเพียงตัวเดียวเลยก็ได้เนาะ อืมแทบจะไม่มีทางแพ้ตัวอะไรเลยก็ตามนะครับแต่ว่าในการต่อสู้นี้เนี่ย ตัวนกวายเนี่ยก็ได้แพ้นะครับจากอ่าเอฟเฟกของ item ที่ทำให้ตัวละครติดใบ้แล้วก็ทำให้ตัวละครเนี่ยติดตาบอดจาก skill passive ของกราดอนนะครับพูดตามตรงเลยว่าถ้าไม่มีการโดนตาบอดของกราดอนเนี่ยแทบจะไม่มีทางชนะตัวละครตัวนี้เลยด้วยซ้ำแต่โอกาสที่ผมลองตีดูแล้วเนี่ยตีไปเป็น สิบยี่สิบ ครั้งกว่าจะชนะสักรอบด้วยซ้ำนะครับแล้วเพราะว่ายังไงสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวนกวายก็จะฆ่าหมดทั้งทีมอยู่ดีนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ หลังจากที่ได้เห็นคลิปตะกี้ไปแล้วนะครับผมก็ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันไม่ควรที่จะมีอะไรเยอะขนาดนี้มากเกินไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มพูดกันทีละจุดเลยละกันนะครับว่าทำไมถึงทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเก่งเกินความสามารถตัวระดับ S บวกตามที่มันควรจะเป็นนะครับในเรื่องแรกเลยเนี่ยตัวละครตัวมันเป็นตัวละครสายโจมตีซึ่งตัวละครสายโจมตีแน่นอนว่าในพวกตัวละคร S บวกเนี่ย ต่อให้มันจะเป็นตัวละครสายโจมตีป้องกันหรือ support เองก็ตามก็มักจะมีการพ่วงสถานะอื่นๆมาไม่ว่าจะเป็นการพ่วงสถานะในการเป็นตัว support ในการเปิด buff หรือ ซี ซี อีกฝ่ายหรือจะเป็นการ buff def อีกฝ่ายเองก็ตามซึ่งนกวายเนี่ยมันมีทุกอย่างเลยนะครับตัวมันเนี่ยสามารถเป็นแค่ตัวเดียวแล้วก็เป็นได้ทุกสายเลยเพราะว่าตัวมันตีแรงมากๆนะครับตัวมันสามารถ buff ตัวเองได้แล้วก็ buff ได้ค่อนข้างเยอะมากจนเกินไปด้วยนะครับและ debuff อีกฝ่ายได้แล้วก็ debuff มากจนเกินไปด้วยนะครับผมเออไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ buff เพิ่มแรงโจมตีเพิ่ม max เอช พี เพิ่มดูดเลือดนะครับและยังมี skill ultimate ที่สามารถลิงก์ไปหาตัวละครอื่นๆได้ด้วยทำให้ตัวมันเนี่ยแทบจะมี skill หมู่ภายในตัวมันเองด้วยซ้ำนะครับและยังมี passive ที่สามารถอ่า auto attack ได้ทุกครั้งที่ฆ่าอีกฝ่ายได้และจะมีการโจมตีที่โจมตีทันทีเมื่อออกจากไข่อีกด้วยทำให้ตัวมันเนี่ยตีเบิ้ล turn ได้หลายรอบมากนะครับตรงนี้เองเนี่ยมันก็มีความสามารถมากจนเกินไปเนาะสุดท้ายก็ในเรื่องของการดูด Max เอช พี จากตัวละครที่ตายไปในสนามนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้ตัวมันค่อนข้างถึกมากแทบจะเป็นตัวแท้งไปได้เลยด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมตัวละครตัวนี้เนี่ยไม่ว่ามันจะ เป็นยังไงนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยตัวมันเนี่ยมีตำแหน่งมากจนเกินไปนะครับ มีทั้งการโจมตีที่รุนแรงเกินไปนะครับ มี ซี ซี ที่ ซี ซี ได้มากจนเกินไปและดีจนเกินไปด้วยนะครับ ถ้าสมมุติมัน ซี ซี ได้แค่ทีละตัวเนี่ยมันยังดูดีอยู่ แต่ตอนนี้คือจะมีการ ซี ซี ที่แบบติด สาม ติด สี่ ติด ห้า แล้วก็ติด หก ในบางครั้ง ถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อก็ลองไปสู้ดูนะครับ สู้กับนกวายโดยที่ทีมเพื่อนๆไม่มีนกวายในทีมเนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับผม ต่อมาก็ในเรื่องของการเป็นตัวแท้งได้ เพราะว่าการดูด Stack เอช พี จากทุกตัวละครในสนามนะครับ เอามาให้ตัวมันกว่ามันจะตายเนี่ยก็โคตรจะนานเลยนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยก็สามารถเป็นแทงได้ด้วยนะครับ แล้วก็มี skill ดูดเลือดด้วยทำให้ตัวมันเนี่ยตีแรงแล้วก็ดูดเลือดได้ไปด้วย แล้วก็สุดท้ายในเรื่องของ buff เนี่ยแน่นอนว่าอาจจะไม่ได้ buff ให้เพื่อนร่วมทีมนะครับ แต่การให้ buff ตัวมันเองเนี่ย buff ทีนึงสิบสอง stack อย่างนี้เนี่ยมันก็มากจนเกินไปนะครับ พูดตามตรงว่ามากจนเกินไปจริงๆเนาะทีนี้เนี่ยถึงแม้ว่าตัวมันเนี่ยจะขี้โกงมากมายอะไรขนาดนี้นะครับ แต่ตัวมันเองก็ยังมีตัวที่สามารถเคาน์เตอร์นะครับหรือแก้ทางตัวมันได้เนาะไม่ว่าจะเป็นนะครับตัวของเซเนอัสนะครับที่สามารถทำให้เพื่อนๆภายในทีมเนี่ยไม่ตายได้นะครับ โดยการเชื่อมลิงก์แล้วก็ตัวมันเป็นอมตะนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยก็สามารถยื้อในการต่อสู้กับนกวายได้เนาะแต่ก็ไม่ได้การันตีว่าจะชนะในการเล่น หกหก นะครับ แต่ถ้า หนึ่งหนึ่ง ก็คือชนะขาดลอยนะครับผม ถัดมาก็คือตัวของคูป้านะครับผม ตัวละครคูป้าเนี่ยถ้าหากเรายืนแถวหลังนะครับผม แล้วก็สามารถสังเวยมันเป็นตัวแรกให้นกวายฆ่าไปได้เนี่ย ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถเคาน์เตอร์นกวายได้นะครับ เพราะตัวนี้เองเนี่ยก็เป็นตัวที่ค่อนข้างแก้ทางนกวายได้ค่อนข้างดีมาก แต่ไม่รู้ว่าสองตัวที่ผมกล่าวไปเนี่ยมันจะเข้ามาตอนไหน และไม่รู้ว่าจะเข้ามาเมื่อไหร่นะครับ แต่ว่าทางที่ทางแอดมินได้ spoil มาคร่าวๆนะครับ ตัวละครฮูป้าเนี่ยจะเข้ามาก่อนตัวละครนะครับเซเนอัสนะครับผม ตรงนี้เองเนี่ยเพื่อนๆก็เก็บดองเพชรเอาไว้ละกัน ซึ่งผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเข้ามาใน Beast War หรือ Red Draw นะครับ ตรงนี้เองก็รอกันไปเรื่อยๆละกันเนาะ ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนะครับ ก็ประมาณนี้ละกัน ก่อนจะจากกันไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งท้ายคลิปสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับการต่อสู้กับนกวายที่มัน control ทีละหลายตัวให้ดูอีกทีหนึ่งละกันนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะเออจะได้เห็นกันชัดๆเลยว่ามันแข็งทีหนึ่งหลายตัวมากจริงๆนะครับผมยังไงวันนี้ Level five ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับผมใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับบ๊ายบายทุกคน